จับตาการกลับมาของจีนให้ดีนะครับ ล่าสุดเนี่ยจีนทุ่มเงิน 3 แสนล้านหยวน ชุบชีวิตอสังหาให้กลับคืนมา ตลาดหุ้นเนี่ยเด้งกันกระจายเลย หรือว่านี่คือขาขึ้นครั้งใหญ่ของจีน หลังจากซบเซามานาน เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าเรารักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ฉันคุยเรื่องของวิกฤตอสังหาของจีนที่ทางการจีนเนี่ยมีการกระตุ้นนะฮะอัดฉีดครั้งใหญ่ซึ่งเป็นครั้งแรกๆเลยก็ว่าได้หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็ทราบกันมาดีอยู่แล้วนะครับว่าจีนเนี่ยเกิดวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ฟองสบู่เจาะให้แตกต้องเรียกว่าเจาะให้แตกนะครับไม่ใช่แตกด้วยตัวธรรมชาติรัฐบาลจีนมีการกีดกันนะฮะลดเรื่องของตัวสินเชื่อมีการมาตรฐานเส้นแดงทำให้การกู้สร้างบ้านทำให้การกู้ซื้อบ้านทำไปได้ด้วยความยากลำบากนะครับราคาอสังหาเนี่ยร่วงยับบ้านร้างเพียบแล้วก็แน่นอนว่ามีคนเจ๊งไปเองก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะครับไม่นับว่าจีนเนี่ยโดนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เช่นตัว trade war นะครับเรื่องของความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์สงครามทางการค้าสงครามด้านเทคโนโลยีด้านการเงินเรียกว่าโซซัสโซเซนะฮะว่ากันว่าเนี่ยจีนจะกลับมาไม่ได้จะหายไปยาวๆเหมือนกับญี่ปุ่นที่เจอ lost decade เลยทีเดียวซึ่งตัวเวลาเนี่ยก็ผ่านมาหลายปีพอสมควรนะครับและทางการจีนเนี่ยก็ไม่ได้มีมาตรการในการที่จะกลับมากระตุ้นอสังหานะเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มสภาพคล่องให้กับธนาคารนะครับไม่ให้อสังหาเหล่านั้นเนี่ยล้มทับธนาคารหุ้นจีนก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทยอยร่วงลงไปเรื่อยๆนะครับนักลงทุนต่างถอนทุนออกโดยเฉพาะนักทุนของสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าจีนเนี่ยจะแสดงนะครับว่าจีนเองยังคงรักษาตลาดทุนนะฮะยังคงสนับสนุนตลาดทุนอยู่เนี่ยแต่ว่าความเชื่อมั่นมันก็น้อยไงและมาวันนี้ครับจีนนี้ได้ออกมาตรการแรงนะฮะเรียกว่าระดมสารพัดเครื่องมือแก้วิกฤตอสังหาแบบจริงจังแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับมาตรการการแก้ปัญหาการเยียวยาเนี่ยโอ้โหมันดูเหมือนจะเล็กน้อยมากนะครับนักวิชาการทางตะวันตกก็บอกว่าโหแก้แค่นี้มันคงจะไปช่วยได้หรอกนะฮะยามันเบาเกินไปปัญหาอสังหามันใหญ่มหาศาลมากกว่านั้นแต่วันนี้ครับไม่ธรรมดาครับอัดฉีดเงินทุนครับไป 3 แสนล้านหยวนนะแก้ปัญหาอสังหาครับมีการไล่ซื้อโครงการร้างคืนด้วยเช่นตึกที่มันร้างๆนี่นะครับเงินทุนไม่เหลือแล้วสร้างกันไม่เสร็จเนี่ยมันก็เป็นเหมือนขยะของอสังหานะครับแต่จีนไล่ซื้อกลับนะแล้วก็มีแผนการในการจะพัฒนาโครงการนี้ให้ใช้สอยได้ในอนาคตอีกด้วยนั่นหมายความว่าหนึ่งนะครับปัญหาอสังหาที่ร้างๆที่โทรมๆหรือแบบเป็นขยะจะถูกกลับมาปรับปรุงแก้ไขนะครับภายใต้โครงการของทางรัฐบาลนั่นเองหลายคนจะมองว่าอันนี้เนี่ยจีนต้องไป ลำบากหรือเปล่านะครับไปรับโครงการร้างมาก็ต้องจ่ายเงินไปเยอะแยะมากมายแต่ความจริงอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นซะทีเดียวเพราะว่าโครงการร้างเนี่ยและวันนี้ด้วยนะราคาคงจะถูกมากทางการจีนคงได้มาในราคาที่ไม่แพงนะครับและนอกจากนั้นนะครับในฝั่งของภาค demand หรือความต้องการของบุคคลเนี่ยนะมีการกระตุ้นด้วยนะครับอัดงบช่วยเหลือให้ซื้อบ้านมีการอุดหนุนลดดอกเบี้ยแล้วก็ปรับกฎเกณฑ์การซื้อนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยการซื้อเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากวันนี้นี่ผ่อนปรนให้ง่ายขึ้นธนาคารกลางของจีนนะครับตั้งงบกองทุนเนี่ยประมาณ 3 แสนล้านหยวนนะใช้ในการสร้างโครงการที่อยู่อาศัยราคาถูกนะครับโดยทำการไปกว้านซื้ออสังหาที่เหลือๆในตลาดตรงนี้แหละนะเพื่อจะพัฒนาโครงการนี้ให้เป็นโครงการสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยต่อไปนะครับคิดถึงเหมือนตัวสิงคโปร์ที่มีตึกสำหรับคนที่มีรายได้น้อยเป็นโครงการตั้งต้นของชีวิตอะไรประมาณนี้ครับมีการยกเลิกนะครับดอกเบี้ยกู้บ้านขั้นต่ำทั่วประเทศนะก็ให้ดอกเบี้ยลดลงได้ไปอีกนะครับรวมถึงนะครับลดเงินดาวขั้นต่ำสำหรับกู้บ้านหลังแรกด้วยนะก็เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าทำแบบครบกระบวนการนะในฝั่งของตัว supply เองเนี่ยทางการจีนก็ไปไล่ช้อนมาแล้วนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว demand เองก็มีกระตุ้นให้คนมาซื้อบ้านรวมถึงนะครับมีโครงการทางภาครัฐให้คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยมีบ้านอาศัยอยู่ด้วยในมุมของผมเนี่ยหาว่าทำไมนะครับจีนเองถึงไม่ได้รีบช่วยเหลือตั้งแต่แรกเพราะว่ามันต้อง rock bottom นะครับคือต้องลงไปให้สุดก่อนราคาเนี่ยต้องไปให้สุดก่อนอารมณ์เหมือนเจ้าสัวเมืองไทยก็ได้ที่แบบว่ามีการไล่ช้อนตึกนะฮะหรือว่าไล่ช้อนอสังหายามวิกฤตเนี่ยนะก็ต้องให้ราคามันร่วงไปก่อนแต่พอราคามันเหมาะสมเนี่ยมันย่ำฐานจนแน่นแล้วการเติบโตครั้งหน้าเนี่ยจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับกล่าวคือเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มีการขึ้นมีการลงมีการขึ้นแล้วต้องปรับฐานให้มันลงถ้ามันขึ้นอย่างเดียวเนี่ยเวลาลงมันจะรุนแรงครับแต่ถ้ามันมีขึ้นแล้วก็มีพักมีย่อมีลงบ้างพื้นฐานมันเนี่ยจะค่อนข้างมั่นคงนะครับเป็นไปด้วยความเป็นจริงมากขึ้นไม่ได้เน้นกำไรเท่าที่แบบเมื่อก่อนเคยเป็นครับนักลงทุนหลายคนเนี่ยก็มองว่านี่เป็นเพียงแค่สัญญาณเริ่มต้นเท่านั้นนะครับในการกลับมาขาขึ้นครั้งใหญ่ของเศรษฐกิจจีนอสังหาเนี่ยก็เป็นภาคที่ใหญ่ของจีนนะถึง 30% ต่อ GDP นะครับถ้าอสังหากลับมาแล้วเครื่องจักรตรงนี้อาจจะทำงานให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยกลับขึ้นมาดีดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับนักวิเคราะห์นักลงทุนเนี่ยนะครับเริ่มมองไปไกลขึ้นนะนอกจากแค่ตลาดอสังหาอย่างเดียวแล้วนะครับไปถึงตลาดหุ้นนะว่าโอกาสเนี่ยกลับมาแล้วหรือยังมี3ปัจจัยหลักๆด้วยการที่จะฟื้นนะครับหนึ่งก็คือว่าสัญญาณเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะเช่น GDP ไตรมาส 1 ออกตัวมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ 5.3% เติบโตขึ้นก็คือมีการขยายตัวดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่จะมีการแก้ไขนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับการปฏิรูปตลาดทุนครับและนี่คือสัญญาณบวกในเชิงระยะสั้นนะครับแต่ว่าสัญญาณบวกในเชิงระยะยาวเนี่ยมีอย่างไรผมเล่าให้ฟังครับล่าสุดนะครับมีบทสัมภาษณ์หนึ่งของทางบูมเบิร์กนะครับจากงานวิจัยของ KKR พูดถึง China Economic Comeback Story หรือเรื่องราวเศรษฐกิจของจีนที่จะกลับตัวขึ้นมาในช่วงนี้ครับเป็นบทสัมภาษณ์ของทางบูมเบิร์กนะครับกับทางคุณเฮนรี่แม็กเวย์นะครับจากทาง KKR ซึ่ง KKR เนี่ยเป็นบริษัทลงทุนระดับโลกของสหรัฐอเมริกานะครับและเป็นกองทุนเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยครับดังนั้นเนี่ยมุมมองแนวคิดของเขาต่อจีนเนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพลต่อโลกการลงทุนเลยทีเดียวและเราเนี่ยควรฟังครับซึ่งในฝั่งของ KKR เองเนี่ยเขามีประสบการณ์นะครับมากที่สุดในภูมิภาคนี้เลยทีเดียวประเด็นแรกนะครับคุณแม็กเวย์เนี่ยบอกว่า China Economic is bottoming นะฮะหรือว่า เศรษฐกิจของจีนเนี่ยอยู่ใต้หรือต่ำที่สุดแล้ว หรือว่ากำลังถึงจุดต่ำสุดนั่นเองครับเริ่มเป็นสัญญาณนะครับการฟื้นตัวของภาค demand ของทางฝั่งของยุโรปนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังคงฟื้นตัวจากโควิดยังคงค่อนข้างช้า และก่อนหน้านี้เนี่ยการเติบโตไม่ค่อยสม่ำเสมอในทุกภาคส่วนนะครับ แต่มาวันนี้ทางการจีนเนี่ยมีการมุ่งเน้นด้านอุตสาหกรรมมากขึ้น โดยเฉพาะตัว automation การทำแบบอัตโนมัติ ทางคุณแม็กเวย์เนี่ยบอกว่านะครับทางรัฐบาลจีนเนี่ยกำลังเปลี่ยนความสนใจนะจากก่อนหน้านี้เป็นอีคอมเมิร์ซนะครับแล้วก็การบริโภคในประเทศนะไปสู่การทำอุตสาหกรรมในเชิงอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งการเคลื่อนไหวตรงนี้เนี่ยมีเป้าหมายนะครับในการที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันไปในระดับโลก สิ่งน่าสนใจคือว่าตอนนี้นะครับจีนเนี่ยมีการใช้หุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะครับมากเป็นครึ่งหนึ่งของโลกใบนี้เลยทีเดียว ซึ่งนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าจีนเองยังคงมุ่งมั่นในด้านอุตสาหกรรมและเป็น automation ลดต้นทุนได้หนักหน่วงกว่าเดิม ต่อให้ค่าแรงของจีนเนี่ยเริ่มสูงขึ้นก็ตามและจีนเป็นผู้นำด้านนี้ครับ ต่อมาครับพูดถึงโครงการที่เป็น Green Energy นะครับ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยกำลังกระตุ้นนะเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV นั่นเอง พวกแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งจีนเนี่ยรัฐบาลจีนนะครับต้องการที่จะครองตลาดตรงนี้นะครับและค่อนข้างสอดคล้องกับธีมโลกเลยนะที่แบบว่าจะไปในสู่ความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น จริงอยู่ครับว่าจีนเนี่ยประสบปัญหากับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับที่แบบบ้านมีมากกว่าความต้องการ โดยจำนวนเนี่ยสูงถึง 20-30 ล้านหลังเลยทีเดียว ถามว่าจีนเนี่ยกำลังแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร คุณแม็กเมย์บอกว่าตอนนี้ครับรัฐบาลจีนเนี่ยกำลังส่งเสริมการขยายตัวของเมืองนะครับมีการอนุญาตให้ผู้อพยพเนี่ยมากขึ้นด้วย มีการปรับเปลี่ยนระบบทะเบียนบ้านอีกด้วย อีกทั้งเนี่ยเขาได้ทำการรวมกลุ่มนะครับบรรดา developer นะแล้วก็อาจฉีดเงินกว่า 50 billion ดอลลาร์เพื่อสนับสนุนโครงการเหล่านี้แล้วก็กระตุ้นตลาดครับ ต้องบอกก่อนว่าตลาดที่อยู่อาศัยตลาดบ้านตรงนี้นะครับมันค่อนข้างส่งผลกระทบในเชิงจิตวิทยาของตลาดด้วยนะฮะถ้าอสังหามันซุบซับซึมเซาเนี่ยผู้คนก็ไม่ค่อยกล้าจับใจจ่าย แต่ถ้าอสังหากลับมาดี sentiment ดีอารมณ์ดีผู้คนเนี่ยก็จะกลับมา boost อีกครั้งหนึ่งครับเรียกว่าเป็นความมั่นคงของเศรษฐกิจโดยรวมเลยก็ว่าได้ครับและถึงแม้นะครับจีนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ติดลบลงไปในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ก็รู้ไหมว่ามันก็มีเศรษฐกิจที่ทดแทนกลับมาหลาย ๆ อย่างนะครับเช่นเรื่องของ green ด้านอื่นๆที่ทำให้จีนเนี่ยนะครับก็กลับขึ้นมาได้ครับกล่าวคือโดยรวมเนี่ยเขาโตขึ้นนะครับถึงแม้จะมีอสังหากดดันก็ตามครับต่อมานะครับธีมที่จีนเนี่ยก็จะมุ่งเน้นก็คือการเพิ่มการบริโภคในประเทศของตัวเองครับแล้วก็เพิ่มขอบเขตนะครับการค้าไปยังเอเชียมากยิ่งขึ้น ต้องบอกว่าการค้าในเอเชียเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นอย่างมากนะตั้งแต่โควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้เกิดโอกาสในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับเช่นตัวไฟเบอร์นะตัว Data Center แล้วก็ตัวสายส่งไฟฟ้าครับดังนั้นเนี่ยโดยสรุปนะครับของข้อมูลของทางคุณแม็กเวย์นี่นะครับก็คือจีนเนี่ยนะจะถูกผลักดันนะครับให้เป็นระบบ automation มากยิ่งขึ้น การขับเคลื่อนด้านของพลังงานสะอาดพลังงานสีเขียวพลังงานทดแทนนะครับโซลาร์เซลล์ EV แล้วก็แบตเตอรี่ครับในขณะเดียวกันเนี่ยจีนเองก็ต้องทำการเยียวยานะครับตลาดที่อยู่อาศัยเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับเศรษฐกิจแล้วก็เพิ่มขอบเขตการค้าขายไปยังแถบเอเชียยิ่งขึ้นครับอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆนะครับเพราะว่ามอร์แกนสแตนเล่เนี่ยก็ออกบอกว่าอสังหาจีนเนี่ยน่าใช้เวลาอย่างต่ำนะครับ6-12 เดือนในการกลับมาทรงตัวซึ่งนั่นก็หมายความวันนี้นี่นะครับอสังหาในประเทศเนี่ยกำลังที่ถูกฟื้นฟูกลับขึ้นมานะครับเศรษฐกิจ sentiment จะกลับขึ้นมาดีขึ้นแล้วก็ฐานเดิมนะครับพลังงานทดแทนเนี่ยโซลาร์เซลล์นะก็กำลังทำได้ดีด้วยถ้าอสังหากลับขึ้นมาดีแล้วส่งเสริมอันเดิมที่ไปได้ดีเนี่ยอาจจะกลับมาก้าวกระโดดอีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับและเพื่อนๆล่ะคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะและขอเวลา1วินาทีครับกดติดตามช่องนี้ให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับถ้าสนใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะครับแอดไลน์มาที่@LINE Kim Property Live ได้เลยสุดท้ายทีนั้นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ